อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ อันนี้หมอก๊อฟใช่ไหม
ครับ
ครูเรียกถูกเนาะ
ครับ
อ่า คุณหมอนี่เป็นหมออยู่แล้วนะ ไม่ใช่หมออะไรนะคะ หมอสักยันต์นะคะ สักยันต์ใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติทำอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ไหนคะ
อ่าอยู่อำเภอวังน้อยจัง
พูดดังๆหน่อยค่ะ
อยู่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ติดต่อหมอก๊อฟได้ไงคะ
อ่าเบอร์ศูนย์หกสองหกสองห้าสองหกเก้าเก้าครับ
ศูนย์หกสอง
หกสองห้า
หกสองห้า
สองหกเก้าเก้า
สองหกเก้าเก้านะคะเอออยู่ตรงไหนแถววังน้อยจะได้หาง่ายๆหน่อย
ครับ อ่าอยู่ตรงใกล้ๆกับเค้กบ้านสวนนะครับเค้กบ้านสวนใช่วังน้อย
เค้กบ้านสวนโอเคนะคะวันนี้ทำไมคุณหมอก๊อฟตัดสินใจมาเรียนกับครูเอ๋คะ
อ่าในส่วนตัวนะครับก็คือผมศึกษาเรื่องเรื่องลายมืออะค่อนข้างค่อนข้างหลายหลายเล่มมากแล้วก็ไม่ไม่เข้าใจ
อืม อืม ไหนเลย
ไม่เข้าใจ
อ่านมากี่เล่มแล้วคะ
น่าจะห้าหกเล่มแล้วครับ
อ๋ออ่านคร่าวๆเล่มไม่เข้าใจ
ครับแล้วก็ แล้วก็พอเจอคลิปครูอะครับจาก TikTok แหละอันดับแรก
อืม อ่าค่ะ
TikTok คลิปแรกอะ
ค่ะ
ครูอธิบายเข้าใจง่ายมาก
ค่ะ
แล้วก็ มีความรู้สึกแบบว่าต้องต้องเรียนกับครูคนนี้
ลืมห้าเล่มนั้นไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<laughs> เพราะมันยากเกินไปใช่ไหมคะ แล้วเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
วันนี้มาเรียนแล้วเป็นไงบ้าง
อ่าเข้าใจเข้าใจถึงเคล็ดลับอะครับเหมือนกับว่าหัวใจหลักๆของของการดูเส้นของการดูเนินทุกอย่าง
อืม
มากกว่า
อืม
ครับคือว่าเรารู้ว่าหัวใจมันต้องต้องเป็นแบบนี้
พูดดังนิดนึงพูดดังนิดนึงเดี๋ยวมันเสียงแข่งกัน
อ๋อครับผม
อืม
คือหัวใจอ่ะหัวหัวใจในการดูอะครับหลักอ่ะสำคัญมันมีอยู่แค่ไม่ไม่กี่หัวข้อเอง
ค่ะ ค่ะ อ่า
คือจำตามที่ครูเอสอน
อืม
แล้วก็มาใช้พิจารณาดูแล้วเนี่ยมันมันสามารถทายได้
อืม อื
ดูได้แล้วก็สามารถแก้แก้เส้นที่มันไม่ดีแล้วก็ช่วยช่วยให้แบบ
ม
ในส่วนที่มันมีปัญหาครับต่อไปได้ครับ
ได้ค่ะ อันนี้บอกเลยว่าถ้าต่อไปนี้จริงๆเขาจะดังมากนะคะ อาจจะดังเกินครูก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากดังอยากปังนะคะ อยุธยาใช่ไหมคะ
ครับผม
เออ นะคะ ติดต่อหมอก๊อฟนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ